ไก่บ้านครับ ไก่บ้าน ไก่บ้าน ดอกดินฟาร์ม อำเภอเมืองยาง จังหวัดนครราชสีมานะครับ วิดีโอมื้อนี้ถ่ายวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ไก่บ้านหลายหลาย มีทุกรุ่นครับ ไก่น้อย ไก่ใหญ่ ไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ มีหมดครับ เป็นร้อย ไก่แจ้ก็มี แม่พันธุ์ โอ้น อยู่พุ้นก็หลาย เห็นไหมครับ รุ่นกำลังพอแกง รุ่นกำลังกินแซ่บๆ ครับ ดอกดินฟาร์ม อำเภอเมืองยาง จังหวัดนครราชสีมานะครับ จำหน่ายไก่บ้าน ไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ไก่น้อยก็มี รุ่นนี้ตัวละ 25 บาทครับ มีหลาย มีหลาย 20 กว่าตัว ในคอกก็มีครับ ตัวน้อยๆ ตัวละ 20 บาท 15 บาท แล้วแต่ขนาดครับ สนใจก็ทักมาเด้อ มาซื้อมาจับจองเอาเด้อพี่น้อง